สวัสดีค่ะ ชื่อตันตันนะคะ ชื่อจริงชื่อกิติพงษ์แซ่จางค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามา สถาบันราชสุดาค่ะ ซึ่งเป็นเด็กในโครงการนะคะคูโบต้า Smart Farmer Camp ค่ะ รุ่นที่ สิบ ค่ะ
ลองลองทำภาษามือดูว่า ภูมิใจมากที่มาเรียนกับคูโบต้าในวันนี้
อ๋อได้ยินดีค่ะ ก็คือ
อ่ะลองนะอ่ะภาษามือเลย
อันนี้คือคำว่าภูมิใจนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือโครงการนะคะ ส่วนคูโบต้าค่ะ จุดเด่นก็คือเป็นพวกรถไถนะคะ เราก็จะใช้ท่านี้ แต่ถ้าเราอยากจะให้คนหูหนวกค่ะ แบบมาศึกษานะคะคำศัพท์ก็คือคำว่าคู โบ ต้าค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ ๆ นะคะ ได้มาร่วมศึกษากัน อันนี้ก็คือได้เกิดเป็นความรู้ค่ะ
เอาเอาเป็นชุดเลยเอาเป็นชุดเลย
อืม
ทีเดียวเอาเป็นชุดชุด
อ่า
อ่ะอธิบายอธิบายเป็นภาษาภาษาพูด
ก็อธิบายนะคะ ก็อย่างแรกก็คือขอหนูทำคำว่าขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณโครงการนะคะคูโบต้าค่ะ Smart Farmer Camp ค่ะ ที่ให้เราได้มามีโอกาสนะคะ ได้มาศึกษาวิถีชุมชน แล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็อนาคตนะคะนำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนากับชุมชนค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ถ้าหากโครงการนี้ค่ะ เราจบไปแล้วนะคะ เราก็อยากที่จะทำสื่อนะคะ เพื่อเผยแพร่ให้กับคนหูหนวกค่ะ เป็นวิดีโอเพื่อให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดค่ะ ประโยชน์ที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ค่ะ
คือจะถ่ายทอดเป็นภาษามือเลย
ภาษามือค่ะ เพื่อให้คนหูหนวกอะค่ะ ได้แบบรับรู้ด้วยว่าตอนเนี้ยเรามาเรียนอะไรจากโครงการนี้ค่ะ
อืมเคยพอจะทราบตัวเลขบ้างไหมว่าตอนนี้เกษตรกรที่มันพิการทางทางทางหูนี่เยอะไหม
อ่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนหูหนวกค่ะ สามารถทำอาชีพได้ทุกอาชีพเลย เพียงแค่อาจจะต้องมีล่าม อย่างพวกพี่มีวิทยากรใช่ไหมคะ ให้ความรู้อาจจะต้องมีล่ามภาษามือค่ะ
อืม
อยู่คู่ด้วย วิทยากรก็ให้ความรู้ไปล่ามภาษามือก็จะเป็นผู้ถ่ายทอดค่ะ ให้กับคนหูหนวก
อืม
แล้วคนหูหนวกก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้ในชีวิตได้ ซึ่งปัจจุบันนี้ยังมีโครงการค่อนข้างน้อยที่ เอื้อให้สำหรับคนหูหนวกค่ะ อยากให้มีมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรที่ให้คนหูหนวกได้มีความรู้ด้วย เพราะว่าคนหูหนวกตามต่างจังหวัดอะค่ะยังคงขาดความรู้ในทักษะ บางทีเขาอาจจะใช้ตาม Google หาข้อมูลเนี้ยค่ะ ซึ่งมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วในยุคสมัยนี้ค่ะ
อืมเบื้องต้นจะเอาสื่ออะไรออกออกสื่ออะไร
ก็คงให้ความรู้ในเรื่องของปุ๋ยธรรมดาก่อนเลยค่ะ อย่างแรกเพราะว่ารู้สึกว่าการควบคุมปุ๋ยอะค่ะ มันสามารถช่วยควบคุมต้นทุนได้หลากหลายค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอะเราจะได้ไม่ทิ้งปุ๋ยไปโดยแบบเสียเสียเงินนะคะ เสียขาดขาดรายได้แล้วก็ขาดต้นทุน เพราะว่าถ้าหากเรารู้อะค่ะว่าดินเราขาดแร่ธาตุอะไร เราก็จะสามารถเติมเต็มในส่วนนั้นได้ค่ะ
แล้วจะให้ผ่านสื่ออะไร
อะไรนะคะ
จะผ่านสื่ออะไร
ผ่านสื่อของตัวเองค่ะ เพราะว่าเนื่องจากก็เราก็ทำ
ชื่อชื่อสื่ออะไร
ชื่อตันตันศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะ
อ๋อ
ใน TikTok ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถามว่าทำไม เพราะปัจจุบันนี้สื่อโซเชียลมีเดียค่ะ อยู่ในมือเราอยู่แล้ว เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็สามารถเผยแพร่ได้แล้วค่ะ ถ้าการที่เราจะให้ประโยชน์กับใครอะค่ะ เราไม่ต้องคำนึงว่ารอเมื่อพร้อมก่อน ถ้าเรารอเมื่อพร้อมอะค่ะ ก็ไม่ได้ทำสักทีค่ะ
แล้วอย่างที่ตันตันเข้าร่วมโครงการสยามคูโบต้า Smart Farmer Camp สองพันยี่สิบสี่ทำให้เกิดความมั่นใจในข้อมูลมากน้อยแค่ไหนครับ
มันมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าได้เจอกับพี่ๆเกษตรกรที่เป็นตัวจริง ๆ เลยแบบตัวเป็นๆในการที่แบบเขามาเล่าถ่ายทอดประสบการณ์ที่เขาได้รับอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นความรู้ใหม่มากที่หนูอะหาในอินเทอร์เน็ตมันบางทีมันก็อาจจะอ่านอะมันก็ได้แค่ทฤษฎีค่ะ ไม่ได้มาลงมือปฏิบัติ พอได้มาลงมือปฏิบัติ อย่างเช่นการขับรถอย่างเงี้ยหนูไม่เคยขับรถไถรถขุดดำนาอะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะรถแทรกเตอร์ก็ไม่เคยพอมาที่เนี่ยก็ได้ประสบการณ์ใหม่ เราได้รู้ว่าถ้าหากเราลงน้ำหนักมือมากเนี่ยมันก็ไปเร็วหรือบางทีอาจจะก่อให้เกิดอันตรายก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ